สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ยังคงดูนะพัฒนาการนะในตะวันออกกลางนะครับเมื่อความตึงเครียดนะครับระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยก็เรียกว่าขึ้นถึงจุดสูงสุดทีเดียวนะครับเมื่อมีการลอบสังหารผู้นำฮามาสในกรุงเตหะรานของอิหร่านและอิหร่านก็มีการปฏิญาณนะครับว่าจะล้างแค้นคืน นะครับแล้วก็ทางสหรัฐก็ส่งกำลังนะครับเข้ามาในตะวันออกกลางนะครับแล้วก็มีข่าวที่น่าสนใจนะถึงพัฒนาการเรื่องนี้อย่างไรนะครับติดตามกัน พันธมิตรสหรัฐอ้อนวอนขอต่อหน้าอิหร่านขณะการโจมตีอิสราเอลกำลังจะเกิดหรือไม่การเยือนที่ไม่ปกติสู่เตหะรานเพื่อเกลี้ยกล่อมหรือไม่ พันธมิตรสหรัฐอ้อนวอนขอต่อหน้าอิหร่านขณะที่การโจมตีต่ออิสราเอลกำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่ การเยือนที่ไม่เป็นปกติสู่อิหร่านโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจอร์แดนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจอร์แดนนำข้อความใหญ่ท่ามกลางบรรดาความตึงเครียด กษัตริย์จอร์แดนได้ส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับของประเทศเนี่ยสู่อิหร่านขณะที่พวกเขาวางแผนโจมตีต่ออิสราเอล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของชาติพันธมิตรสหรัฐกำลังสร้างการเยือนหนึ่งที่ไม่เป็นปกติสู่อิหร่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจอร์แดนไอแมนซาฟาดี กำลังใช้วันอาทิตย์ของเขาในอิหร่านท่ามกลางบรรดาความตึงเครียด ตามรายงานต่างๆไอแมนซาฟาดีอยู่ในอิหร่านเพื่อจะส่งหนึ่งข้อความสำคัญแต่มันไม่ชัดเจนว่าเป็นข้อความนั้นที่เกี่ยวกับอะไรและมันได้ถูกส่งโดยกษัตริย์จอร์แดนหรือสหรัฐ การเยือนนั้นมาท่ามกลางรายงานต่างๆของอิหร่านที่กำลังจะเริ่มหนึ่งการโจมตีต่ออิสราเอลในวันจันทร์ ตามรายงานของ Axios ที่นำการ ค้นคำนะครับบรรดาเจ้าหน้าที่สหรัฐและอิสราเอล การโจมตีได้ถูกคาดการณ์ในวันที่ 5 สิงหาคม อิสราเอลยังคงอยู่ในการตื่นตัวระดับสูงสำหรับหนึ่งการโจมตีที่มีโอกาสความเป็นไปได้จากอิหร่านท่ามกลางบรรดาภัยคุกคามที่อันตรายถึงชีวิต สหรัฐยังได้กำลังส่งกองกำลังเสริมเพิ่มเติมสู่ภูมิภาคนั้นเพื่อที่จะช่วยเหลืออิสราเอล เตหะรานได้ให้หนึ่งคำสาบานที่จะล้างแค้น การลอบสังหารของหัวหน้าฮามาสอิสมาอิล ฮานิเย IRGC ของอิหร่านได้กล่าวว่าการล้างแค้นจะรุนแรงและณหนึ่งที่ นะสถานที่และลักษณะที่เหมาะสม นอกเหนือจากนี้นะครับเฮซบอลเลาะห์ได้ถูกคาดการณ์นะที่จะขยายความรุนแรงการโจมตีต่างๆ เหนือนะการสังหารของผู้บัญชาการทางการทหารของพวกเขา การเตือนอิสราเอลเฮซบอลเลาะห์ได้ปฏิญาณที่จะล้างแค้นด้วยเลือดของผู้บัญชาการที่สละพลีชีพของพวกเขา บรรดาเจ้าหน้าที่สหรัฐกลัวว่าในขณะนี้เฮซบอลเลาะห์อาจจะสามารถเริ่มการพุ่งเป้าหมายบรรดาพลเรือนของอิสราเอลได้นะครับ มันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้เนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นนะครับในท่ามกลางความตึงเครียดนะว่า อิหร่านเนี่ยจะเตรียมพร้อมในการโจมตีอิสราเอลนะครับในวันจันทร์นะที่ 5 สิงหาคมนะครับก็ในช่วงที่ผมทำคลิปนี้นะครับก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 5 สิงหาคมนะแต่เข้าใจว่าคลิปนี้หลายท่านจะได้รับชมนะในช่วงประมาณ จากนี้ไปอีก 7 วันนะครับนอกจากสมาชิกนะครับจะรับชมทันทีเลยเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่มันไม่ปกติก็คือว่าทางจอร์แดนนะซึ่งเป็นพันธมิตรที่สำคัญของสหรัฐเนี่ยได้ส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยไปที่อิหร่านนะครับถามว่าไปทำไม นะก็เป็นไปได้2อย่างไปส่งข้อความของใครของกษัตริย์จอร์แดนเองหรือว่าของสหรัฐ จะเป็นการเกลี้ยกล่อมอิหร่านหรือไม่นะครับหรือว่าจะเป็นการตกลงกับ อิหร่านอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้นะครับเราจำได้การโจมตีของอิหร่านต่ออิสราเอลในเดือนเมษายนเนี่ยข่าวก็ว่าจอร์แดนนะครับมีการสกัดนะครับโดรนแล้วก็ขีปนาวุธของอิหร่านด้วยนะครับซึ่งอิหร่านก็มอง ท่าทีบทบาทของจอร์แดนเนี่ยไม่เป็นบวกเท่าไหร่นะเพราะว่าเอ็นเอียงไปทางด้านตะวันตกทางสหรัฐซะมากกว่า เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้จึงน่าสนใจนะครับว่าทำไมนะจอร์แดนจึงไปหาอิหร่านในช่วงเวลานี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ